ก็จะ
ปลาหว่านแหมา
อืม
หนึ่ง ได้ผักหลายๆแล้วก็เอาผักเอาผักใส่นั้นได้ปะ ดอกแค
ตู ตูเจ้าคนให้มันหอม
เอียงเอียง ดอกกะหล่ำเฮ้ยเขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก
อืม
ดอกแคยอดมันนำ
ตูเจ้าคน
ผักอีตู่ซาวก่อนดับคาวแม่นบ่
นักข้าวหอมหอม
หัวปลาหัวปลานิล
อืมหอม
หัวหัวปลานิลใหญ่ครับเก็บไว้แล้วก็ปลานิลน้อยอีกตัวหนึ่งบ่แม่นบ่
อืมอืม จะกินเลยตัว นั่งก่อน ปลา
สองหัว เฮ้ยเออ
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งกับหัวหนึ่ง หัวใหญ่ กับตัวน้อยครับหว่านมาเมื่อวาน หัวนี่หว่านมาแต่โดนแล้วใส่ช่องฟรีซไว้ ตัวมันกินไปแล้วเหลือหัวไว้ท่านึ่ง
ตูเข้าไป
ใส่หลายผักอีตู่นี่หอม นึ่งปลาขาดบ่ได้เลยครับผักอีตู่
ขาดบ่ได้เลย น้ำนอกใส่เข้าไป
ผักหลายๆครับ
มันลายละ ลงกระเพาะ
อืม เรียบร้อย ก็สุกครับผม